เรื่องกิเลสกับธรรม <coughs> คือมันอยู่ในหัวใจนี่นะ หัวใจอย่างนี้คือผู้รู้นั่นที่เรียกว่าใจใจน่ะคือธรรมชาติที่รู้แม้มดตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามนั่นแหละจิตดวงหนึ่งอยู่ในนั่นนะ จิตดวงนี้มันขยายตัวเป็นอะไรได้ทั้งนั้น อำนาจของกรรมที่อยู่ในจิตนั่นนะ ไปทางดีก็ผิดคาดผิดหมายไปทางชั่วก็ผิดคาดผิดหมาย อำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ในจิต เนี่ยพลังของมันดีดพาดีดพาจิตดวงนี้ดีด จิตดวงนี้ก็เป็นตุ๊กตาแล้วดีดไปไหนมันก็ไป เพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องกำกับให้รักษาเอาไว้ถ้าปล่อยให้กิเลสพาดีดแล้วจมไปนี่จมมากี่กับกี่กันแล้วเปิดหัวใจพูดเลยเราไม่โทษทานใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม เรื่องความเกิดความตายที่สัตว์โลกทั้งหลายไม่มีใครแข่งกันได้เลย ล้วนแล้วตั้งแต่จิตดวงนี้ที่กิเลสมันพาดึงไปจะให้เกิดให้ตายตลอดเวลาสูงต่ำนั้นไปด้วยอำนาจแห่งกรรมเพราะทำดีทำชั่วทั้งสัตว์และบุคคลทำได้ด้วยกัน อันนี้มันความหมุนไปอย่างนั้นแหละเรื่อยเรื่อยเรื่อยถ้าไม่มีธรรมเข้าขัดเข้าแย้งกันแล้วยังไงก็อย่างนี้ตลอดไปเป็นมาฉันใดเป็นไปฉันนั้นไม่มีต้นไม่มีปลายนะอนมัตตโค เงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งวัฏจักรวัฏจิตนี้ไม่มีนั่นฟังที่นะถ้าไม่มีธรรมเข้าไปคัดค้านไปเป็นเบรกห้ามรอแล้วไม่มีนั่นที่มีได้ก็เพราะธรรมฟังให้ดีนะ เนี่ยธรรมเท่านั้นเพราะฉะนั้นธรรมจึงเป็นของจำเป็นผู้โลกผู้สงสาร มาคือพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศศาสนารับรองโลกสงสารยืนยันมาตลอดเป็นเครื่องต้านทานกับกิเลสได้เป็นอย่างดีและชนะไปเรื่อยๆอย่างอื่นไม่มี เนี่ยจึงพาให้พากันยึดธรรมนะไอ้จิตนี้มันเป็นอย่างนี้แหละใครก็ตามมันจะวิ่งอยู่ข้างนอกนะมันไม่ได้เข้ามาข้างในเพราะไม่มีใครเตือนใครมีไม่มีใครบอกก็ที่ พอรู้ตัวขึ้นมาเกิดขึ้นมานี่จิตมันกิเลสมันอยู่ในนั้นมันก็ผลักดันไปตามภูมิตามนิสัยตามวัยของผู้นั้นผู้นั้นอวัยวะพออะไรพอใช้ได้แล้วมันก็ใช้ออกไปเรื่อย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  ออกไปเรื่อยไม่มีอยู่มีถอยเนี่ย มีแต่ความพาเพลิดพาเพลินไม่รู้จักเป็นจักตายแล้วนี่เรื่องกิเลสพาเกิดพาตายที่ไหนเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วตายแล้วหายเงียบหายเงียบมันไม่เคยเกิดเคยตายที่เราก็ว่าเกิดชาติเดียวชาติเดียวมันชาติเดียวอะไรกี่กับกี่กันมา มันไม่ให้รู้นั่นน่ะ ในใจดวงนี้ล่ะพากันจำไว้ดีนะ ท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงห้ามไม่ ให้ทำลายสัตว์แม้แต่อยู่ในครรภ์ก็ห้าม ห้ามมาตลอดเลยไม่ให้ทำลายอยู่ในครรภ์นั่นแหละที่จิตดวงหนึ่งอยู่ในนั้นแล้ว จิตดวงหนึ่งอยู่ในนั้นแล้ว ท่านห้ามไม่ทำลาย นี่แหละจิตดวงนี้แหละพาเกิดพาตายตลอดไม่มีใครมองเลยจิตดวงนี้คือรู้อยู่ในตัวของเรานี่แหละแต่มันรู้ไปทั่วไปหมดอ่ะที่เราก็เลยไม่มีที่ยึดที่เกาะก็บอกว่าร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกตัวนี้เป็นผู้รู้เป็นเราเป็นใจของเราหมดเลย ความจริงมันไม่ใช่ อันนี้เป็นเรือนร่างเครื่องมือเครื่องอาศัยเท่านั้นตัวผู้รู้เป็นผู้รับผิดชอบ อยู่ในนั้น ที่ว่ารู้รู้รู้นั่นเครื่องมือของมันตาหูจมูกลิ้นกายนี่เครื่องมือของใจถ้าตาบอดดูก็ไม่เห็นเสียเครื่องมือเสีย หูหนวกก็ไม่ได้ยินเสียเครื่องมือเสียเข้าใจไหมส่วนความรู้นั้นไม่เสียนั่น เป็นแต่เครื่องมือมันเสียใบบ้าเสียจริตไปอย่างนี้เรียกว่าเครื่องมือเสียไปเรื่อยๆนั่น อันนี้เวลาเราฝึกฝนอบรมทางศีลทางธรรมเข้าไปเรื่อยๆและธรรมนี่จะเข้าแทรกเข้าไปเมื่อธรรมเข้าแทรกแล้วก็ค่อยกำจัดสิ่งที่สกปรกรกรุงรังทั้งหลายค่อยออกไปออกไปนี่ธรรมนี่ซักฟอกด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเรียกว่าด้วยศีลด้วยธรรมว่างั้นเถอะด้วยความดีทั้งหลายนี่เครื่องซักฟอกนะ นี่แหละที่นี่พอนี่ซักฟอกแล้วอันนี้จะค่อยแสดงตัวขึ้นมาเพราะมีที่เกาะที่ยึดมองดูโน้นดูนี่ได้แล้วทีนี้นะแต่ที่มีแต่ป๋อมแปมป๋อมแปมไม่ทราบมองทางไหนมองว่าทางไหนก็ไม่มีฝั่งมีฝาเหมือน คนตกน้ำในมหาสมุทรมองนี่มันเกลื่อนอยู่ในมหาสมุทรแต่มองดูฝั่งดูฝาที่สัตว์เหล่านี้จะไปเกาะไปยึดไม่มี นี่ละสัตว์โลกเวลานี้เหมือนกับตกอยู่ในห้วงแห่งมหาสมุทร ป๋อมแปมป๋อมแปมทั่วโลกดินแดนแล้วเจริญที่ไหนคนตกน้ำวันจะตายอยู่ดิ้นต่างคนต่างดิ้นป๋อมแปมแปมเอาคำเจริญมาจากไหนเอามาวัดกันสิ เรามีหูมีตาดู ตั้งภาพพบกันสิ คนตกน้ำในมหาสมุทรเอามองลงไปว่างั้นแล้วใครจะมีจุดที่หมายปลายทางพอจะหลุดพ้นไปได้มันป๋อมแปมแปมด้วยกันหมดนั่นนี่คือไม่มีที่เกาะที่ยึดเหมือนคนตกน้ำในมหาสมุทรอันนี้กิเลสคือเป็นมหาสมุทรมหานิยมเรียกว่ามหาสมุทรให้ตกอยู่ในนี้ในนี้ทำมาดึงออกลากออกลากออกลากออก นั่นแหละธรรมที่เนี่ย ผู้ที่มีเรือเข้าไปอาศัยที่เกาะเรือก็ไปตามเรือได้ผู้ไม่มีเรือเกาะก็ จมตรงนั้นจมตรงนั้นผู้มีเรือเกาะก็มีบุญบารมีที่สร้างมา หักเล็ดหักรอดไปได้ด้วยอำนาจแห่งบุญนั่นแหละเป็นเรือลำใหญ่ลำใหญ่ติดไปเรื่อยไปเรื่อย อันนี้เวลาหนักเข้าหนักเข้าอันนี้ก็มีกำลังมากเข้าที่นี่ก้าวเข้าสู่อย่างที่ว่านะทีนี้นะ หนักเข้า อำนาจแห่งการบุญกุศลของเราทั้งมวลนี่นะที่เราสร้างมาด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาบริจาคมากน้อยจำได้ไม่ได้ก็ตามมันเหมือนกับแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลลงมารวมทำนบใหญ่ทำนบใหญ่ได้แก่จิตตภาวนา ทีนี้เวลาบุญกุศลทั้งหลายมีมากแล้วมันก็ค่อยรวมเข้ามาลงเข้ามาลงในจิตภาวนาที่นี่แหละที่พุ่งนะเข้าใจไหม ที่ว่าพุ่ง เนี่ยนักภาวนาท่านเวลาเข้าจุดที่จะไปแล้วเป็นอย่างนั้นแหละอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลายเราสร้างมากน้อยเราจะไปถามจำได้ไม่ได้ไม่ต้องมาถามบุญบาปไม่เคยลำเอียงทำดีเป็นดีทำชั่วชั่วติดอยู่กับใจตลอดเวลาจำได้ไม่ได้ไม่สำคัญเนี่ย นี่แหละตัวดี ตัวบุญที่ดีนี่แหละแทรกอยู่ในนั้น แล้วทำไปทำไป แก่กล้าสามารถขึ้นไป เรื่องจิตบุญกุศลนั่นแหละมันโดนบันดาลให้ รักศีลรักธรรมรักภาวนาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีแต่บุญนะหนุนให้รักให้ชอบให้สนใจอยากทำไม่ใช่อื่นมาให้สนใจนะบุญเจ้าของนั่นแหละที่รวมตัวเข้ามาแล้วก็รวมกำลังเข้ามา ให้จิตมีความจดจ่อต่อเนื่องไปด้วย ทางด้านจิตใจที่ควรจะหลุดพ้นแล้วมันก็จ่อเข้าไปหาจิตละที่นี่นั่นจะเข้าเอาตัวนี้แล้วนะที่นี่ พอเข้าถึงจิตแล้วจิตเคยว่าวุ่นขุ่นมัวที่ไหนบังคับบัญชากันด้วยจิตภาวนาเช่นเรากำลังภาวนาพุทโธพุทโธนี่กำลังตีรวม ตีพยายามตีเข้าไปเรื่อย มันวุ่นวุ่นเท่าไหร่ตั้งแต่วัน ตื่นนอนมาจนกระทั่งป่านนี้มันอิ่มมันพอที่ไหนเราจะเอาพุทโธเข้าไปให้มันวุ่นกับพุทโธวุ่นกับพุทโธวุ่นเพื่อสงบวุ่นกับกิเลสวุ่นเพื่อยุ่งเหยิงวุ่นวายเพื่อเพิ่ม ความเดือดร้อนเข้าไปปัดอันนั้นออกเอาอันนี้เอามันขี้เกียจก็บังคับใส่กับพุทโธ นี่เรียกว่าต้านทานกันขั้นต่อไปต่อไป มันก็มีจังหวะของมันเพราะหนูไม่หยุดนี่ครั้งเดียวก็ปรากฏความสงบเย็นใจขึ้นมาพอความสงบเย็นใจขึ้นมามันจะเห็นโทษแห่งความวุ่นวายทั้งหลายทันทีทันใดนะอ๋อความสงบเป็นอย่างนี้ท่านโอ้ยความวุ่นวายเป็นอย่างนั้นแล้วอันนั้นเป็นภัยอันนี้เป็นความสงบก็หนักทำความสงบเข้าไปเรื่อยๆสิท่านเข้าใจไหมล่ะ เรียกท่านภาวนา